ชมบรรยากาศที่ไร่ตอนเช้าพี่น้อง ฟ้ามืดฟ้าปิดคักแน่ โอ้ มื้อนี้ฟ้าปิดจ้า ป๊าด มามืดคักมืดแน่แท้ น่ะ เบิ่งขี้ฟ้าแล่นเลื่อนๆ อยู่พี่น้อง ขนาด 6 โมงครึ่ง ใกล้สิ 7 โมงแล้วเด้นี่ โอ้ พู้นน่ะ หมอก สายหมอก สายภู ชมป่ามัน ไร่มัน นี่พี่น้อง บรรยากาศ โอ้ ที่เฮาเห็นอยู่หั่นคือใต้ภูเด้อค่ะพี่น้อง ฟ้ามืดฟ้าปิดไปหมดเลยนี่ รอบด้านอยู่ที่ไร่ค่ะ ไก่ก็อยากกินข้าวแล้วพี่น้อง ไก่อยากกินเหยื่อกินข้าวแล้ว น้องเป็ดก็หิวเหมือนกัน หิวบ่ หิวข้าวบ่นั่น หืม เป็ด <laughs> เป็ดสุดหล่อ เหลือตัวผู้ตัวเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่ที่ไร่ค่ะ